สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนกับเบื้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับผมเอามื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตุ้มปลาไหลครับผมตุ้มนี่มีอยู่หกหลัง อ่าแล้วก็มีบังน้ำครับผม บังมีห้าหลังครับผมพี่น้อง บังของผมนี่ ตุ้มกับใส่เหยื่อมาเรียบร้อยครับผมเหยื่อของเฮานี่ เป็นเหยื่อ สูตรเด็ดได้อพี่น้องเด้อสูตรเด็ดอีกแล้ว บ่เคยใส่จักเที่ย อ่าเป็น ขี้อ่าขี้ดินปวก โพ่นปวก กับไส้เดือนครับผมคลุกเข้าให้เข้ากันโพ่นปวกกับไส้เดือนเฮาตีตีเฮาสับไส้เดือนแล้วก็ เอาโพ่นปวกทุบๆมันเป็นขี้ดินแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงแล้วก็คนๆๆครับผมมันสิเหนียว โพ่นปวกนี่ดีพอหยังรู้จักบ่ครับมันอ่า นี่ครับ บั้งเหยื่อของเฮานี่ ใส่ถุงครับผม พอของเฮานี่ นี่ครับใส่ไว้ประมาณนี้ครับผมถุงเหยื่อ ปลาไหลเข้ามาถือกินเหยื่อเข้ามา ขึ้นมาพี่ครับผม ขึ้นมาสุดโตแล้ว นี่ครับ มันต้องมีถุงใส่เหยื่อจะได้ผลดีครับผมพี่น้อง ถุงใส่เหยื่อให้ไว้ประมาณนี้ ตุ้มปลาไหลกะบรรจุเหยื่อเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะไปใส่ บังให้เบิ่งหลังหนึ่งพี่น้อง กับตุ่มหลังหนึ่ง ไม้ของเฮาก็เป็นไม้อ่า คลองธรรมชาติครับผมพี่น้องครับเป็นคลองธรรมชาติครับผม ผักโตบหลายหลาย ผุนยาวไปของผุนนะครับ เป็นไม้ที่ผมมาใส่เบ็ดครับผมกับแม่บ้านซึ่งคลิปนั้นก็มันอยู่ใส่เบ็ดเนาะ เหยื่อใส่เดือนได้ปลาไหลไปหลายตัวอยู่พี่น้องคลิปนั้น นี่ครับ แต่ว่าผมเอาเหยื่อหอย หอยเชอรี่มาใส่ตุ่มบ่เข้าพ่อโตครับผมสองคืน บ่เข้าจักโต นี่ครับใส่บังลั่นเนาะ เฮาก็ จุ่มให้หัวตัวนี้ติดพื้นนะพี่น้องเด้อทางหัวนี่ติดพื้น เฮาต้องเบิ่งคือกันเด้อพี่น้องว่าหม่องใดที่ว่า หากผักโตบติดพื้นนี่เฮาอย่าไปใส่ครับผมเพราะว่าปลาไหลบ่มาอยู่แล้ว ต้องให้หากผักโตบบ่ติดพื้นครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วเขาเขย่าครับ นี่ครับ เขย่านี่พยายามให้น้ำ ย้อนกลับขึ้นไปหาทางปากครับผม เพราะว่ากินเหยื่อจะไหลกลับขึ้นไปทางปากครับ นี่ครับ อ่า ให้เราหาไม้ขัดไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ หาไม้ขัดไว้ บ่ให้ทอเฮานี่ ยามปลาไหลเข้ามาแล้ว มันจะดิ้น เฮากลับไปสำรวจทางปากปากง่าอีกที่หนึ่งครับผม ว่ามีหยังปิดบ่ สำรวจปากง่าครับผม ปากทางเขา โอเค นี่เมื่อบ่มีหยังปิดเฮากะ ปกไว้ครับ ปกบังลั่นเฮาไว้บาดนี้ โอ้ อะ เดี๋ยวมาลุ้นมายามน้ำกันครับผมพี่น้องอาจจะทิมไว้สองมือครับผมสองมือสองขึ้น ขออนุญาตไปใส่ก่อนครับผมคำแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง ต้องบอกว่าใส่ไว้สอง สองคืนนะครับเด้อพี่น้องใส่ไว้สองคืน บ่รู้ว่าตุ่ม หาหลังกับ อ่า บัง บังหาหลังตุ่มหกหลังพี่น้องบ่รู้ว่ายังจะเหลือคือเก่าบ่ มีคนมายกขึ้นเบิ่งแล้วก็บ่จักเขาเจ้าอาจจะมาหาใส่เบ็ดใส่หยังเอาเดี๋ยวไปลุ้นกันหลังที่รีวิวเลยพี่น้องเอ้ย คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังครับอันนี้ตุ่มหลังที่รีวิวครับ ว่างเปล่าครับบ่มีหยังหลังนี้ตุ่มครับผมหลังที่สาม หลังที่สามกับมิดซีรีอันนี้เป็นบังครับ คือทรงหนักๆ นักน้ำบ่ มิด ยามมาสี่หลังแล้วครับผม บ่ทันเห็นหน้าปลาไหลจักตัวอยู่ โอ้ ผมว่าคือบ่น้อ ย้านบ่คืออยู่ครับ บ่เข้าเลยครับ เบิ่งหลังนี้กันนะพี่น้องเอ้ย คือหากินขี้ร้ายคักปานนั้น บ่เข้าเลยครับ เอา ลุ้นเบิ่งตุ่มกันนะครับผมพี่น้อง คือคักคือแน่แท้ บ่มีพอโตเลยสิเป็นไปได้อยู่บ่ โอ้ แบบนี้นี่เหี่ยวแท้ บ่ต้องสืบเลยครับผมแบบนี้ บ่ต้องสืบหรอกพี่น้อง คันเหี่ยวหลายหลังคักปานนี้ หลังนี้ก็คงสิเหี่ยวอีกตามเคย อ่ะผมว่าหลังนี้ก็คงสิเหี่ยวอีกคือเก่าแล้วครับ บ่ได้เห็นหน้าปลาไหลดอกครับมื้อนี้ โอ้ เพราะว่างวดก่อนนี่เหยื่อหอยบ่เข้าพอโต นั่น สองมื้อบ่เข้าพอโต เหยื่อไส้เดือนก็บ่เข้า อืม คือหนักแท้ หนักน้ำบ่ อืม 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 หลังนี้มีโตครับ โอ้ โอ้ เงืด เงืดคักเดี๋ยวเบิ่งตัวปลาไหลครับ เห็นปลาไหลอยู่บั้งเดียว <laughs> โอ้ย เงืดเงืด โอ้ย โชว์ผลงานก่อนจะเฟิ่มไป เบิ่งแน่พี่น้อง ซ้ำโป้มือนี่ล่ะ แต่มันน้อยคักน้อยเนี่ย โอ้มันคือบ่ค่อยอยากเข้าวะครับ ผมก็งงคือกัน ปกติ มาใส่เบ็ดก็ได้อยู่เป็นสิบพู้นล่ะ งวดก่อนก็ เอาบั้งเอาเอาเอาตุ้มมาใส่สิบ สิบหลังเก้าหลังสิบหลัง เหยื่อหอยบ่เข้าจักตัวพี่น้อง อันนี้เหยื่อขี้ไก่เดือนผสมดินโพนดินดินจอมปลวกก็ว่ามันคักแล้ว มันก็ยังบ่เข้าอยู่พี่น้อง เข้าตัวเดียว โอ้ ในตัวเดียวผมก็จะปล่อยซะดอก เนี่ย ปล่อยดีกว่า โอ้ครับผมพี่น้องพี่น้องคิดว่ามันเป็นนำหยังเนาะ ผม ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าใส่เบ็ดหั้นกินอยู่นะใส่เบ็ดก็กินอยู่แหม แต่ว่าใส่ตุ้มน่ะบ่เข้า ตุ้มก็บ่แม่นว่าตุ้มบ่เข้าเดะตุ้มก็ไปใส่ทางอื่นมันก็เข้าอยู่ ก็พอได้กินอยู่ เหยื่อก็ว่ามันเด็ดเอาพี่น้องเอาคลิปนี้คงสิฝากไว้ส่ำนี้ครับผมขออนุญาตเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หาได้รู้สาเหตุหาผู้รู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังเนาะพี่น้องมันจั่งบ่เข้าเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันครับผมเอาคลิปนี้คงสิฝากไว้ส่ำนี้ครับผม บ่หมาน สวัสดีครับร่ำรวยรวยสุผู้สุคนครับผม